บ่ใหญ่ หมู่น้อย
พี่น้อง โอ้ เอา ลุยเลยไม่ใช่ จุ่มอยู่แม่เห็ดปวกไก่หน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ FC ในประเทศและต่างประเทศครับผม กับพบกับบ่าวคอนแม่แซมครับผม
มาพบกันในวันที่ 12 เนาะ ตุลาคม 2568 จ้ะ
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งเห็ดปวกเนาะ
จ้ะ
ได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออกครับผม มาเบิ่งในไฮ่ยางไม้เก่าไม้เดิมครับพี่น้องแต่ว่ามาฮอดกับพ้อเลยครับผม
จ้ะ แล้ว
นี่
หมู่หนึ่ง บ่ใหญ่ หมู่น้อย
พี่น้อง โอ้ เอา ลุยเลยไม่ใช่ อ่ะ เอาน้อยๆ หัวกระสุนหน่อย โอ้ เห็ดยามแล้งมันคือแห้ง
โอ้ มึงแน่ มึงแน่ เอาทางใดดี
กำลังแทง กำลังแทง
งาน ดอกใหญ่อยู่เด้อ เอาขา เอาตีนขึ้นก็ได้ จะเอาแต่ดอกใหญ่ขึ้นเนาะ ดอกน้อยเอาไว้มื้ออื่น
จิ้มขึ้นสูง
นี่
ดอกบานเพิ่น โอ้ย บานกับบานหน่อย บานเย็นครับ เอาเสียมบ่แม่แซม
บ่ เอามีดก็ได้
ดอกคนบ่ใหญ่เนาะ
จ้า บ่ใหญ่ก็แซ่บเด้อบ่าวคอน อานุภาพเพิ่นนี่แซ่บเด้อ
อานุภาพใบแรง <laughs> เห็ดปวกเข็มเนาะ เขาดอกแบบใดล่ะแม่แซมแบบนี้ บ่คืองวดก่อนเนาะ งวดก่อน โอ้ย ดอกอ้วนดอกใหญ่
จักละ มื้ออื่นมาเขาสิว่าดอกบักใหญ่
ถ้าดอกแบบนี้บ่าวคอนสิได้จัดการแล้วแบบนี้ สิได้แกงแล้วบ่กล้าให้พี่ให้น้องกินดอกแบบนี้ ดึงขึ้นมันวิดก่อน ห้อง เห็ดก็หายากคักเนาะช่วงนี้เนาะ
จ้า
เมื่อวานเราก็ไปใส่ปลาเนาะ ใส่ปลาก็หมานอยู่ครับพี่น้อง
ใส่ปลาก็หมานปลาละ
ปลาซิวขาว ปิ้ง โอ้ย จะมันมันคักเนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
จักเพิ่นมันโครงไก่หรือมันปลา ใส่กันเบิด
แซ่บเข้ากันเบิดเลย
แม่น
ตำบักถั่วบัดนี้ เข้ากันปานหยัง ถั่วปี
ถั่วปี 1 ปีมีหนึ่งครั้งอยู่บ่
อ๋อ ดึงเอาเลย
เบิ่งทางนี้ครับผม เดี๋ยว เป็นไงมาเบิ่งอีก นี่
บ่าวครละเอียดนี่
นี่อีกบ่ โอ้ กำลังแข็งเลย นี่ นี่ เอาไว้เพิ่นก็สิดอก
บ่าวครเหยียบ
เพิ่นก็สิดอกหน่อย นี่ นี่ ไม่แถมแม่นเบิดนี่เลย
เอาบ่
เอาดูหัวกระสุน นี่ โอ้ย เพิ่นเกิดมากินเลย ตอนเพิ่นใหญ่ขึ้นมามันก็หน่อย
บ่แม่นพันธุ์ใหญ่เนาะ
มันพันธุ์ใหญ่
พันธุ์บ่ได้กินนมโรงเรียน
ขาดโปรตีน พี่ไม่แท้ โอ้ย บ่าวครเหยียบ
หมุนเบิด
พี่ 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 แม่นเบิดเลย เคลียร์ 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 เปิดก่อน
นี่ดอกนึงทางนี้ นี่ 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 ว้าว สมัยแต่กี้เนาะ อยากกินนมโรงเรียนก็บ่ได้กินเด้อจ้าพี่น้อง
โอ้ย
บ่มี
บ่ได้กินแล้ว บ่าวครบ่เคยขาดสารอาหาร
ใหญ่กว่าหมู่
ใหญ่บ่ได้กิน
ใหญ่กว่าหมู่ในห้องนี่บ่ได้กินเลยล่ะ มันก็ให้ผู้น้อยๆกินเด้
เดี๋ยวนี้ผู้น้อยแซงผู้ใหญ่แล้ว
อยากกินก็บ่ได้กินแล้ว ยังวะ
ดอกหนึ่งอะ
นี่บ่
โอ้ โดนแล้ว พี่ ข้ามเบิ่ง แทงมือเปาะๆอยู่นี่ โอ้ย
แต่ละแทงมืออีหลี
นี่
โอ้ย นี่เพิ่นเหยียบ
บ่เห็นเนาะ เห็นแต่บานเพิ่น
กะแปนอยู่เด้ แต่หันแนมบ่เห็นเนาะ
แม่นเบิดเลยนะ
ถือนำกันขึ้นมา
เริ่มได้นี่ แต่แบบนี้ จักสิเริ่มน้อยเริ่มหลายปานใดก็บ่ฮู้ มื้อนี้สิได้ออกงานไต่เด้
มันจะเสาเนาะ
แม่ ปกไว้นำแน่ ทำลายหลักฐานนำ เดี๋ยวไปพี่น้องเพิ่นสิเห็น ดีครับผม เต็ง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  นั่นเด้ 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 แม่นบ่ บ่แม่นบ่
เห็ดอันหยังล่ะ เอิ้นฮะ เห็ดเสียงสุ่มบ่
เสียงสุ่มเสียงห่ม
เห็ดเสียงห่ม
เออ นั่นละ จวดจาดฟาดบึ้ม
เห็ดเสียงห่ม เนี่ย ตัวนี้บ่ขึ้น
ใส่ตะกร้าสวยๆ นำกันผลนั่น หมู่เดียวครับพี่น้อง ได้แกงหน่อยเด้อบาดนี้
เหลืออีกดอกหนึ่ง
หาเล่มนำกันไปอีกเนาะ
จ้า
ปลาคามันได้ตื่มกันครับ บานแล้วครับ โอ้ ห้อยพี่น้องเพิ่นเก็บอยู่เนาะ
แม่น บานแต่ก็ดอกใหญ่
เหลือเพิ่นอยู่ทางพี้อีก เหลือบานเพิ่น พอได้เล่ม
สองดอก
เบิดบ่ เจออีกแล้ว โอ้ย เห็ดปวกว่ามันดอกจานบานใจ <laughs> ดอกแตกประตูขำ แตก
แดดหลาย
แดดหลายบ่ ว่ามันดอกจาน จุ่มอยู่แม่นเห็ดปวกไก่หน่อย ดอกหนึ่ง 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 บ่าวคอนย่างมาเกือบเหยียบ ดอกเพิ่นดำแฮง เจออีกแล้ว เอาทางนี้ก่อน บานแล้ว บานนี่ก็แซ่บเด้อ เห็ดหายาก
บานอยู่ก็งามดีล่ะ
บานใหม่ๆ สดๆ <laughs> ตัวป่ายางนี่บ่ได้ฉีดยาเด้อครับพี่น้อง
ดอนเป็นดอน
แม่น ดอนป่ายางในคุย
ในคุยดอนเนาะ
แม่น ตัวปีหน้าจะสิได้เก็บหรือบ่เนาะ เพราะว่าแล้งนี่ก็ขายแล้วครับนี่
ดอกสวยค่ะ
เพิ่นสิตัดเดือนมกราบ่ นี่ไม่แต้มดอกหนึ่ง
ใช่ล่ะ
มกราก็ตัดแล้ว
คือเก่าละ
จะดอกข้างนี้
สี่ห้าดอก
ครับพี่ เปิด เปิด เปิดลง คือเห็นเหมือนนั้นเนาะ เป็นป่าเลย มันคือบ่เป็นคือมัน
มื้ออื่นมาจักคือสิผลหลายกว่าเก่า
เนาะ
แม่น
ตื่มกันมาเรื่อยๆ แล้วครับ เห็ดก็เกิดบ่ค่อยหลายครับพี่น้อง ขนาดครับผม บ่มีครับผม เห็ดสองสามหย่อมเนาะครับเนาะ หาก็ยากครับผม พู้นแม่แซมย่างไปทางพู้น หาดูนำกันนะครับ ว่าสิหมานพอได้แกงบ่ครับมื้อนี้ ช่วงเห็ดงดเห็ดไฟครับผม เปียแม่แซมมีบ่ทางนั้นแม่แซม ฮะ แซมว่าบ่มีว่าซั่น โอ้ เห็ดก็หายากอีหลี ไป รอเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ ครับ ถ้าบ่มีก็พาพี่พาน้องอวยออกเมือเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง มาขูดตีนขาเห็ดเนาะ ดอกเพิ่น โอ้ย หายากครับ
มินิ
นี่ พอดีแกง แกงแซ่บๆ เที่ยวหนึ่งครับ สดฮ้อนๆ ระวังเด้อแม่แซม ระวังปลาเขาขวมเลย <laughs> เพื่อขึ้นกูทุ่งก็ใหม่อยู่ว่า เสียงน้ำก็ไหลแฮงขนาดเนาะ ได้บรรยากาศครับพี่น้อง นี่ ไปนี่ก็ไม้สะพุงเพิ่นว่า ไม้ไผ่ โอ้ยพี่น้อง ลำใหญ่ป่องใหญ่เลยครับนี่ ไม้ไผ่พุ่งคุณวะ
แกงแซ่บคือกันเด้น่ะ
แม่นแกงแสบมกหอมครับนี่
เนาะ อ่อนมันอ่อนดี
แม่น แต่ว่ามาเห็ดบางคลำบ่ได้เนาะ
จ้ะ
เพิ่นบ่มีเจีย ขูดไปแกงเลย ไปทำงานแกงแล้วล่ะมื้อนี้
ได้บ่หลายเนาะ
เฮ็ดเดือน12บ่าวคอนคิดว่าสิออกใหม่มันดอกน้อยเพิ่นมีไหม
จังหวะนี่ติล่ะเนาะ
แม่
เพราะว่ามันแห้งแน่ละเด้ของเนาะ
จูมหน่อยเพิ่นก็น้อยอยู่
ดินแห้งอาจจะเกิดใหม่อีกก็เป็นละเพราะว่าหันนี่มันซุ่มแห้ง
เนาะ
ฝนตกแรงหลายบ่เกิด หม้องบ่ทันเกิดก็ยังมีอยู่เด้อ
เนาะ ให้ฟังหวยที่เคยเก็บหลายๆบ่เห็นเนาะแม่แซมเนาะปีนี้
แม่น
บ่ทันเกิด
เกิดรอบนี้บ่จังวะ
คืออยู่แม่แซม ไอ้ดีเพิ่นแห้งๆบ่จัก แต่ว่าควายจิโปมก็เริ่มเห็นแน่แล้วเนาะ
จ้ะ
ควายแมงจิโปม
จักหน่อยสิขุดจิโปมเด้บัดนี้
<laughs> กูจิโปม เออเฮ็ดบดเฮ็ดบดจังหน่อย
เฮ็ดบดก็เกิดเนาะ
แม่น เก็บเห็ดบดเพิ่นว่าเด้ โอ้ ทางต่อหมองบ่าวควันไทยเบิ่งทีแหละ ลังต่อใหญ่
บ่ทันพอเอาบ่
ยังอยู่มือสองพุ่นวะ
โหรอบแรกเอาไปแล้ว
แม่น รอบแรกได้7 กิโล หาห่าง
เออ ตามสอนเนาะตูดเนาะ
แม่น
เข็มมาก
พอดี ดอกมันก็พอดีคำเลย งวดก่อนมีแต่ดอกใหญ่ๆขาวนวล <laughs> งวดนี้เหลือลูกหลาบนป้ายยกหาเลย <laughs> โอ้ย กระสุนกระสุนหน่อยโพดโดนหัวจุดสองสอง หัวกระสุนน้อยๆเพียวๆ ฮะ ไม่แซมได้ใส่ดอกนี่บ่าวคอนคือบ่เห็น
อยู่หม้องเพิ่นเก็บมื้อเช้านี้ เห็นหอยเพิ่นเก็บ
โอ้
ดอกใหญ่แฮงวะ
เนาะขาใหญ่
มื้อเช้านี่อาจจะเป็นจูม เห็นติล่ะคนนะ
นุ้ย เดี๋ยวจะสาวดอกเนาะแกงเต็มหม้อผู้รู้เลย
นี่เด้หมู่เพิ่น เฮ็ดน้ำหมอกเด้นี่
หมู เนาะ
ดอกอ้วนๆใหญ่ๆ
อืมโอ้ บ่าวคอนก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งแค่นี้เนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
บ่าวคอนก็สิไปหามีดมาขูดซอยแม่แซมก่อนครับผม ฟ้าวไปแกงกินเที่ยงครับ ครับผม ไป ครับพี่น้อง ผลงานของบ่าวคอนแม่แซมขูดขาเรียบร้อยเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ก็ได้แกงใหญ่ๆ อยู่เนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ช่วงเห็ดงดเห็ดวายก็ถือว่า โอ้ย พอได้แกงเลยครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ โอ้ย เข้าท่าครับพี่น้อง แซ่บแล้วแม่แซม มื้อนี้บ่ได้กินโดนแล้ว
อ๋อ หวานหวาน
มีดอกจูมนำเนาะ
จ้า
ครับผม ผลงานโดยรวมเราก็ได้แกงหนึ่งครับผม มื้อนี้บ่าวคอนแม่แซมก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆ จ้า
ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนแม่แซมขอฝากไว้ครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ หรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผม ซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานได้เลยครับ เพราะบ่าวคอนลูกอีสานนี่เป็นแรงใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าเขาไม่รู้กันไหมครับว่าบ่าวคอนแม่แซมไปไสครับ คลิปนี้ขออยู่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับบ้านนำกันครับผม ลุ้นกันคลิปหน้าครับ